เจ็ดสิบแปดสิบไปเลยแปด
ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีบ้านพี่เคนะคะ วันนี้ราคา ไม่แพงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะราคามีเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะไม้ฟอร์มสวยๆเลยนะคะท่านท่านผู้ชมนี่นะคะ ป้าแมวก็ขอฝาก เบอร์โทรศัพท์พี่เค add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เดี๋ยวพี่ก้อยจะมาขายแทนพี่เคนะคะ พอดีพี่เคก็จะให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าพี่ก้อยอยากขายเป็นเป็นบ้างเนาะพี่ก้อยก็พูดไม่เก่งท่านผู้ชมขายังไงก็ให้กำลังใจพี่ก้อยด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มขายบอนสีกับพี่ก้อยเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวป้าแมวก็จะให้กำลังพี่ก้อยกำลังใจพี่ก้อยไปด้วยกันนะจ๊ะท่านผู้ชม เราต้องสนับสนุนนะคะเออพี่ก้อยอยากขายอ้าวพี่เคก็ไม่ว่าให้พี่ก้อยขายเนาะบางครั้งก็พูดผิดพูดถูกก็ ให้อภัยกันนะคะท่านผู้ชมขาโทรหาเบอร์นี้ได้ทั้งพี่เคและพี่ก้อยนะคะท่านผู้ชม add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าเบอร์นี้นะคะ อ่ะพี่ก้อยมาเรามาเริ่มที่ชายชนเลยจ้า นี่จ้ะชายชนเท่าไหร่เอ่ยก้อย ชายชนสวยๆเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยอะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะจ๊ะมีสองกระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ เดี๋ยวนะคะป้าแมวไล่ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะอันนี้ก็ง่ายๆไม่ต้องถามพี่ก้อยก็ได้ป้าแมวขายให้เลยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรพี่ก้อย
รัศมีเงินค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมตามป้ายเลยนะคะกระถางละสามร้อยบาทนะคะรัศมีเงินป้ายติดแบบนี้สวยๆเลยนะวันนี้พี่ก้อยทำการบ้านมาคือ ป้าแมวก้อยจำไม่ได้เขียนป้ายเลยดีกว่าป้าแมวว่าเออก็ดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะราคาแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นนางฟ้าค่ะท่านผู้ชมนางฟ้าเป็นแบบนี้นะคะพี่ก้อยติดกระถางเนี้ยอยู่ที่ร้อยห้าสิบทำไมร้อยห้าสิบท่านผู้ชมค่ะมีในต้นเนี้ยในกระถางเนี้ยมีสองต้นท่านผู้ชมค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ พิเศษนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะพี่ก้อยขายให้ร้อยห้าสิบบาทนางทำไมเรียกนางฟ้าคือเขาแผงมาจากอัปสรสวรรค์นะคะท่านผู้ชมอัปสรสวรรค์แผงมานะคะพี่ก้อยเลยเรียกว่านางฟ้าเนาะขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ เอฟ มาได้นะคะกระถางนี้มีสองต้นนะคะท่านผู้ชมขานี่นะ แล้วส่วน ที่มีกระถางเดียวพี่ก้อยขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะท่านผู้ชมร้อยสามสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะ ต่อมาเป็นศิลานักปราชญ์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะศิลานักปราชญ์นะ นี่นะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะอ่ะเทพทรงศิลป์พี่ก้อยยกกระถางให้ดูหน่อยจ้า เดี๋ยวนะคะนี่เทพทรงศิลป์นะคะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนะอ่ะพี่ก้อยวางจ้ะต่อไปเป็นขุนไกรจ้ะพี่ก้อยขุนไกรค่ะขุนไกรขุนไกรค่ะก้อยอ่ะขุนไกรนะจ๊ะ ก้อยกลับชื่อชื่อกลับชื่อดูนะจ๊ะถ้าไหนไม่รู้พี่ก้อยกลับชื่อนะ อ่ะขุนไกรนะคะเท่าไหร่พี่ก้อย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเป็นขุนไกรนะคะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะเป็นเทพอักษราพี่ก้อยดูป้ายมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ อ่าดูป้ายด้วยจ้ะอ่า ติดป้ายให้ เอฟ ซี ดูค่ะราคาค่ะ เท่าไหร่เอ่ยพี่ก้อย
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ค่ะอ่าเดี๋ยวไปริมสุดเลยค่ะอ่า ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้เทพดาราค่ะ
อ่าเทพดารากระถาง
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะสามร้อยห้าสิบบาททรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะนี่นะคะต่อมาค่ะต้นต่อมาเลยค่ะพี่ก้อย
นี่นพเก้าค่ะ
นพเก้าป้ายสวยๆท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่เขียนว่าสี่ร้อยบาทท่านผู้ชมโหลดใหม่ก็มาสวยมากนะคะนพเก้านะสี่ร้อยบาทนะคะหงดารุณเอาพระแมวขายให้นะคะหงดารุณสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมหงดารุณนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะสองร้อยบาทนะคะหงดารุณเนาะ สบายนางฟ้าสบายนางฟ้านี่จำได้ว่าพี่เคเคยขายอยู่ที่สองร้อยไหม ใช่ไหม
เอ่อสองร้อยครับ
สองร้อยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
อันนี้อันนี้ผมอันนี้พี่เคให้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทวันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเลิศมงคลนี่ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเลิศมงคลหนึ่งร้อยบาทนะอ่าต่อมาเป็นมัคควานค่ะพี่ก้อย
มัคควานนี่หนึ่งร้อยค่ะ
อ่ายกกระถางให้ดูหน่อยจ้าไซส์นี้นะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะคะต่อมาเป็นเท้าลำไพนะคะพี่ก้อยเท้าลำไพจ้ะอ่าค่อยๆยกกระถางขึ้นมาจ้ะสวยๆเลย เท้าลำไพนะจ๊ะ
ถ้ารับไพสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทใช่ไหมจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชมป้ายแบบนี้เลยนะคะหายากมากเนาะจ้ะ
ค่ะสองร้อยบาทค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นโฉมปาดค่ะ นี่นะคะโฉมปาดราคาร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ก้อยยกให้ดูนิดนึง
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าโฉมปาดนะแล้วปิ่นรัดท่านผู้ชมค่ะปิ่นรัดเนี่ยสวยๆเลยนะคะนี่ป้าแมวช่วยยกนะนี่นะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะปิ่นรัดนะโอ้วันนี้บอนพี่ก้อยกับพี่เคเนี่ยสวยแล้วราคาถูกด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะสวยๆทุกกระถางเลยเนาะท่านผู้ชมจ๋าต่อมาด้านนี้ พี่ก้อยพี่กับพี่เคเขาว่าเป็นลูกไม้คุณหลวงนะคะแต่ป้าแมวคิดว่าน่าจะเป็นคุณหลวงนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะแต่เขาเขียนว่าลูกไม้นะขายตามเจ้าของนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสวยมากเลยนะคะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมขาสวยๆเลยนะมีสองกระถางนะคะเขียน นี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้นะจ๊ะมีสองกระถางสวยๆเลยอ่ะต่อมาจ้า
อันนี้เอ่อยุทธหัตถีค่ะ
จ้ะยุทธัดสีไทยไซตั้งไซตั้งแม่เลยพี่ก้อยสวยมากเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะไซส์ตั้งแม่ค่ะ ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
จ้ะขอป้ายด้วยค่ะกันลืมเนาะหันมาทางนี้จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี นี่นะคะต่อมาเป็นม่วงมงคลค่ะพี่ก้อย
นี่ม่วงมงคล
จ้ะ
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่นะคะก็ยกกระถางเออนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆเลยนะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมต่อมาต้นนี้เขียนว่าลูกไม้มงคลนะคะท่านผู้ชมลูกไม้มงคลเป็นฟอร์มกอนะคะเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่ได้สองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะคะ เขียนว่าลูกไม้มงคลนะคะสีสวยกระดูกใบชัดเจนเลยจ้ะ สวยๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาด้านนี้นะคะ เขียนว่าไตรภพท่านผู้ชมค่ะไตรภพนะคะไตรภพก็จะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นบอนสีไตรภพนะคะราคาร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนสีไตรภพนะคะร้อยห้าสิบบาทมีหลายกระถางนะคะมีประมาณห้ากระถางเนาะเอา เอามาเลยค่ะพี่ก้อยริมสุดท้าย
อันนี้เดือนกันยาค่ะ
เดือนกันยาใบรูปหัวใจนะคะท่านผู้ชมทรงกลมนะคะกระดูกใบสีแดงนะคะท่านผู้ชมจ้ะนี่นะขอบใบเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยเนาะเป็นเดือนกันยากระถางละเท่าไหร่จ๊ะ
กระถางละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมต่อมาเป็นปู่เมฆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยขายร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทเนาะ ค่ะต่อมาต่อมาพี่ก้อยอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเอ่อสองฝั่งโขงค่ะ
สองฝั่งโขงพี่ก้อยเขาขายในฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมค่ะในฟอร์มกอนะคะในกระถางมีสองต้นท่านผู้ชมในกระถางมีสองต้นกัดสีสวยๆเลยกระถางละ
ค่ะ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบบาทมีสามกระถางฟอร์มกอทุกกระถางใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ก้อยหยิบกระถางที่สองให้ดูหน่อยจ้า อืมท่านผู้ชมดูสิลูกบึกบึกบึกแบบนี้เลยดูสิสองฝั่งโขงนะคะราคาร้อยแปดสิบบาทดูสิคะนี่สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนั่นคือกระถางที่สองเนาะกระถางที่สามเนี่ยพี่ก้อยมีสองต้นไหม
มีสองต้นเหมือนกันค่ะ
อืมท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ดูนะ เข้าสองเข้าสามต้นแล้วมั้งนะเนาะ
ค่ะ
คือมีระดับสองขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมค่ะสองฝั่งโขงนะร้อยแปดสิบบาทไซส์ตั้งแม่แสดงว่าหัวเขาเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยเขามีตาหน่อตาเขี้ยวเยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสองฝั่งโขงเนาะร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาดูต้นนี้นะต้นนี้เขียนว่าแหลมทองท่านผู้ชมค่ะแหลมทองนะจ๊ะสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะกระดูกใบชัดเจนนะคะ เป็นใบ หัวใจทรงยาวนะคะนี่นะสวยมากนะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแหลมทองนะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาเป็นเท้าลำไพสวยๆแบบนี้เลยร้อยแปดสิบบาทเอ้ยแปดสิบบาท <laughs> ขออภัยนะจ๊ะแปดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าแปดสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นพระโมคคัลลา
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยแบบนี้เลยพระโมคคัลลาอยู่ใน ในในตับพุทธประวัตินะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะป้าแมวย้ำนะอืมป้าแมวถึงก็พูดไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเรียนน้อยเนาะอ่ะพระโมคคัลลาอยู่ใน อ่าตับพระพุทธเอพระประวัติใช่ไหมอาจารย์พูดผิดพูดถูก
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมนี่นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านจ้ะนี่นะคะ
ค่ะ
นี่ตรงพี่ก้อยยิ่งสวยใหญ่เลยเป็นกาบขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชม
พี่ก้อยก็สวย
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะเออร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้
ก้อยก็สวย
ลูกไม้ของเทพดารานี่นะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะผสมกับต้นอื่นนะคะนี่นะคะคือแม่อ่าแม่เขาเป็นเทพดาราอุ้มฝักนะคะอุ้มท้องเนาะแปดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทนะคะกัดสีมาสวยแล้วนะค่ะแล้วต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้สวยๆเลยเขียนว่าลูกไม้อะไรเอ่ยลูกไม้สุดรัด สุดรักกับเพชรเจ็ดสีผสมกันนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้สุดรักกับเพชรเจ็ดสีผสมกันนะคะ กระถางละแปดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆเลยนะคะ วันนี้นะเขาจะเล่นสีไปมากกว่านี้นะคะเขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านะสวยๆเลยเนาะ ค่ะต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้เหมือนกัน เป็นลูกไม้บอนกาบถ้วย ถ้วยเขาอะค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาจารย์เอาวางก่อน ป้าแม่จะอธิบายเรื่องถ้วยให้ฟังเป็นเขาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองท่านผู้ชมดูสิคะเขาขังน้ำได้เห็นไหมคะไม่ใช่ว่าเราจะเอามา อ่าต้นนี้ต้นเดียวไม่ใช่นะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะเหมือนไอ้ใบบัวกลมๆเราเนี่ยดูสิหลายต้นนะคะเนี่ยเป็นบอนกาบรูปถ้วยเป็นรูปหัวใจนะคะผสมกันสวยมากบอนกาบ เทพดาราเทพสายลุงผสมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ เขียนว่าเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะสวยมากนะคะนี่นะคะเป็นบอนกาบสวยๆเลย เจ็ดสิบบาทจ้ะเอ้าด้านนู้นพิษณุโลกเท่าไหร่เอ่ยสวยๆค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะ
พิษณุโลกหนึ่งร้อยเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุรเสนกัดสีสวยๆก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมเท้าพันตาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
สอพิญญากัดสีสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะอ่านตามป้ายนะ
ค่ะ
นี่นะคะ แล้วปีกกินนารีเท่าไหร่
สามใช่ไหม
แปดสิบบาทครับพี่
ปีกกินนารีแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมปีกกินนารีแปดสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะแต่ละแม่กุสุมาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนางพิ้วมีคนจองหรือยังจ๊ะ
แปดสิบบาท
ตอนพี่มีคนจองครับ
จ้ะนางพิ้วมีคนจองแล้วนะต่อมาเพชรเจ็ดสีไซส์ใหญ่ติดด่างด้วยเท่าไหร่จ๊ะป้ายกัดกัดเม็ดสีชัดเจนเลย
ร้อยห้าสิบเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะกัดสีสวยๆเลยเนาะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะมีสองกระถาง
แล้วที่ยังไม่กัดสีนี่ล่ะเท่าไหร่เอ่ย
ที่ยังไม่กลับสีเจ็ดสิบบาทครับ
ค่ะที่ยังไม่กัดสีเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วต่อมาด้านนี้ หนุมานหักด่านท่านผู้ชมมีอยู่ใบเดียวกำลังแทงหลอดขึ้นมานะคะเป็นไม้แยกหน่อนะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมชายชนลุ้นป้ายแบบนี้ล่ะ
ชาชนรุ่นป้ายห้าสิบบาทพอค่ะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะนางไหมล่ะคะ
ค่ะนางใหม่
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วมีหงเหินหงสุวรรณราคาเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าหงเหินหงสุวรรณนี่พี่เคขอแปดสิบบาทครับทุกต้นเลยครับ
หงหงเหินนะคะฟอร์มนี้หงสุวรรณก็กัดสีแบบนี้แล้วนะคะขายให้แปดสิบบาททุกกระถางนะคะแล้วสหเดชะล่ะจ๊ะ
สหเดชะ ต้นใหญ่ แปดสิบบาทอ่าแปดสิบบาทหมดเลยครับผมให้แปดสิบแปดสิบหมดเลย
สหเดชะ แปดสิบบาทนะคะ เรือนหลวงจ้ะ
หนึ่งร้อยครับ
รถหลวงหนึ่งร้อยค่ะ
เรือนหลวงหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะเรือนหลวงนะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะค่ะต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมค่ะโอ้โหหลอดใหม่มาก็สวยป้ายสวยๆเลยจ้ะ ด่างเหลืองด้วยนะคะด่างเหลืองด้วยเนาะ เป็นเพชรเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรเมืองนนท์นะคะหนึ่งพันบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะหนึ่งพันบาทสวยทุกใบเลยค่ะไม่เคยหลุดป้ายเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเพชรเมืองนนท์นะคะ
นี่มีใบเดียว
หนึ่งพันบาทเนาะ ค่ะเทพอักษรากระถางนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ โอ้โหเกาะเกร็ดบ้านนี้เกาะเกร็ดสวยจริงๆท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ด หลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่หลอดใหม่มาด่างแบบนี้เลยนะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เกาะเกร็ดกระถางนี้พี่เคให้เจ็ดร้อยบาท ไม่แพงเลยนะคะเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดร้อยบาทไม่แพงนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะเจ็ดร้อยบาท นี่นะคะไม่ไม่เคยหลุดด่างเลยนะคะหลอดใหม่มาก็ด่างสวยเลยนะคะ
ไก่
ใช่
ท่านผู้ชม
พอต้อง
สวยมากนะคะเจ็ดร้อยบาทเนาะสวยๆเลย
ใช่ต้นละร้อย
เจ้า เจ้าจักรพรรดิพี่เคสองร้อยนะ
สองร้อยครับ
อืมด่างเหลืองด่าง ขาวมาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยมีสองต้นนะคะเจ้าจักรพรรดินะสองร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า
มีมีสองต้นครับ ครับ
ต่อมาชายชนป้ายแดงสวยๆเลยท่านผู้ชมนี่นะคะป้ายแดงสวยๆเลยเท่าไหร่คะพี่ก้อย
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อย
สี่กระถางสองร้อย
กระถางสองร้อย
บาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ
อันนี้ร้อยห้า
แล้วกระถางนี้ล่ะพี่ก้อย
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับป้าย
ค่ะ
อันนี้ออมนาคเท่าไหร่จ๊ะ
น้อยหน่อย หอมนากนี่
แล้วแมวขายให้เลยเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมผีเสื้อสมุทรก็ไปเจ็ดสิบบาทนะคะอ่านี่นะคะ
ห้าเจ็ดสิบบาทใช่ครับ เจ็ดสิบบาท
โอ้โหไก่ท่านผู้ชมขาดูสิ
ใช่สวย
ไก่อะไรเนี่ยพี่เค
ไก่สงวน
ก็อะไรลูก
ไก่สุกสงวนค่ะท่านผู้ชมขาสุกสงวนนะคะกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไก่สุกสงวนใช่ใช่ ครับ
ขายกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
ไก่สุกสงวนนี่ ผมขอต้นละหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมราคานี้ไม่แพงนะกัดสีสวยแล้วนะท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมขานี่นะคะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะมาแล้วนะเม็ดสีมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นบอนสีของพี่เคนะคะท่านผู้ชมจ๋าอันนี้อะไรเอ่ย
อันนั้นเป็นน่าน่าจะเป็นลูกไม้แหละพี่
เท่าไหร่จ๊ะเลยสวยนะก็โตไปอ่ะ
ครับ เจ็ดสิบบาทพี่อะไรเนี่ย
ค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขาเจ็ดสิบบาทนะคะนี่เป็นบอนสีของพี่เควันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า
เจ็ดสิบบาท ค่ะ
นี่นะคะป้าแมวก็ขอฝากบอนสีพี่เคด้วยนะคะวันนี้ถูกมากเลยท่านผู้ชมขา
อันนี้ ถ่ายหน้าไหมคะแล้วไหมคะสวยครับ
นะไม่เป็นไรค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมขอสวัสดีนะคะ